เรื่องอิหร่านกับนิวเคลียร์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถแยกออกจากกันเลยนะครับและที่เคยเป็นมิตรอย่างรัสเซียซึ่งแต่ก่อนเนี่ยปกป้องอิหร่านมาตลอดนะครับจนหลังๆเนี่ยดูเหมือนว่า ประธานาธิบดี ของรัสเซียเริ่มที่จะเอาใจออกห่างจากอิหร่านพอสมควรและหันมาที่แปลกก็คือว่า คบค้ากับสหรัฐใกล้ชิดยิ่งขึ้นในโดยเฉพาะเรื่องอิหร่าน แต่มันก็มีประเด็นที่ทำให้น่าแปลกใจอยู่ ตัวรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเองเนี่ยมานูเชอร์ม็อกตาคีออกมา ปฏิเสธ ที่บอกว่า เดิมทีรัสเซียเนี่ยมาบอกว่าอิหร่านกำลังใกล้จะสามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ อิหร่านซึ่งก็แปลกใจว่าเอ๊ะรัสเซียเนี่ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงในเมื่อแต่ก่อนนี้ก็พูดคล้ายๆกับเข้าข้างอิหร่าน ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่าหลายประเทศไม่ค่อยไว้วางใจอิหร่านเท่าไหร่ในเรื่องนิวเคลียร์ซึ่งอิหร่านอ้างว่าพัฒนาเพื่อการใช้พลเรือน ไม่ได้ทำอาวุธเพื่อจะทำลายคนอื่น แต่สหรัฐเองก็บอกมาตลอดว่าไม่เชื่อ ตอนหลังเนี่ยรัสเซียหันมาพูดคล้ายๆน้ำเสียงคล้ายๆกับสหรัฐมากขึ้น ก็เลยยิ่งทำให้เรื่องนี้มีปมประเด็นใหม่ขึ้นมาแต่ยิ่งทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยมี อิหร่านคนหนึ่งที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ด้วยอายุก็ยังน้อยนะครับสามสิบสองเท่านั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าหายไปหายไปหลายเดือนมาปรากฏอีกทีที่สถานทูตปากีสถานที่วอชิงตันดีซี หนุ่มคนนี้ชื่อชารามอามิรี คำถามก็คือว่าแกมาปรากฏตัวที่สถานทูตปากีสถานที่วอชิงตันเนี่ยในฐานะเป็นคนที่แปรพักไปอยู่ข้างอเมริกาหรือว่าเป็นคนที่หนีออกจากการแอบจับกุมของอเมริกัน
ข้อมูลเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างอ้างนะคะคือยังคงสับสนอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าต้องย้อนกลับไปถึงวิดีโอที่ชายคนนี้เนี่ยได้เคยนำออกมานะคะโผล่มาทางหน้าจอวิดีโอ นับตั้งแต่หายตัวไปออกมาทั้งหมด สาม ครั้ง สาม ครา และข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะสับสนกันค่ะ อย่างวิดีโอครั้งแรกที่ออกมานะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนดูเหมือนกับว่าเขาพูดผ่านเว็บแคมค่ะ เขาบอกว่าวันที่เขาพูดเนี่ยเป็นวันที่ ห้า เมษายน เขาอยู่ที่รัฐอาริโซนาของสหรัฐและ ซาอุดิอาระเบียเป็นผู้ที่ลักพาตัวเขามา ระหว่างที่เขาแสวงบุญอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกค่ะ วิดีโอม้วนที่สองโผล่มา YouTube หลังจากที่ม้วนแรกออกอากาศมาได้แค่ไม่กี่ชั่วโมง สาระสำคัญ
ครับ
บอกว่าเขามีอิสระ แล้วก็ปลอดภัยดีใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในสหรัฐอเมริกาและกำลังเรียนปริญญาเอกด้วย
อืม อ่า อืมไม่มีอาค่าว่าจะมีปัญหาเลย
ไม่มีค่ะ และยังไม่จบแค่นั้นคุณสุวิชัย ออกมาวิดีโอม้วนสามนะคะโผล่ ออกอากาศในอิหร่านอีกเหมือนกันวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะ บอกว่าวันที่พูดเนี่ยก็ย้อนกลับไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง สิบสี่ มิถุนายน และบอกว่าเขาเนี่ยได้ทำสำเร็จแล้วในการที่จะหนีข่าวกรอง หนีเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของสหรัฐนะคะที่รัฐเวอร์จิเนีย
ซีไอเอ อืม
และตอนนี้กำลังอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย
เออ
แต่ว่าล่าสุดก็มาโผล่ที่สถานทูตของปากีสถานในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐ ก็เลยเป็นข้อมูลที่หลายฝ่ายบอกว่ายังคงสับสนอยู่มาก
อืม